รถมา รถรถอือหือ อืมไอ้ด่าง ตาเดียวนี่ทำไมอย่างนี้วะ แม่บอกว่าอย่าวิ่งบนถนนไง บอกไม่ฟังเลย บอกไม่ฟังเลยไปหาลูกไอ้ไอ้ปุยไป ไปหาลูกไอ้ปุยไป ไหนปุยลูกอยู่ไหน น้ำหมกออกลูกอยู่นี่ ชอบวิ่งบนถนนจังเลยตาเดียวเนี่ยบอกยาก แม่บอกว่าอย่าไปวิ่งบนถนนข้าวแม่ไม่มีนะ เดี๋ยวไอ้เก้งวิ่งตามอีก ไก่ก็ไม่มีขาย อืม มันเป็นยังไงนะชอบขึ้นถนนเนี่ยฮะมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มา มาไอตัวน้อยมาเร็ว เข้าโม่งอีกแล้วเข้าโม่งอีกแล้ว มาตัวน้อยมา มาเร็วๆมา เนี่ยเนี่ยลูกไอ้ตาเดียวแน่เลยเนี่ยเนี่ยตาเดียวเหมือนกันเลยเนี่ย ยังไม่เทไม่เท ไม่มีข้าวอ่ะ ไม่มีข้าว <laughs> ดูยืนเลี้ยง ลูกม่าลูกม่าน้อยเนี่ย ม่าน้อยใครวะ ม่าน้อยใครวะมันน่ารักจังวะ มีแค่ต้องตัวเลยด่างลูกอ่ะ นะ ลูกไอ้ด่างมีต้องตัวมีสองคน อืมอืมอืม อืมทำงานจะได้กินเนี่ย ทำงานจะได้พอกินกันเนี่ย อ้าว จะเอาข้าวให้โดดหนี อุ้ยตัวใหญ่ก็พอตัวใหญ่ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วอ่ะ มานี่ เอาเอาเอาลงรูแล้ว อือหือได้ที่นอนดีจังเลยวะ ตาเดียวน้อยได้ที่นอนดีจังเลยวะ ตาเดียวน้อยมันได้ที่นอนดีจังเลย เดี๋ยวแม่เทให้เดี๋ยวแม่เทให้ ดูสิสล่อนสแล่นหมดเนี่ยจะพอกินที่ไหนแต่นะแม่ข้าวไม่ได้เอามานะหมดเกลี้ยง ถ้าลูกกิน ดูไอ้เขี้ยวไม่ขึ้นมา ขึ้นมา มาเร็วเร็ว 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 อะด่างไม่มาละด่าง ด่างเอ้ย งอน ด่างมันเล่นตัวจังเลยด่างอ่ะ ด่างมาเร็วเขากินกันหมดเลยเนี่ยตาเดียวมันกินหมดเลยเนี่ย ด่างมาเร็ว ด่างลุกมา แม่ไม่มีไก่แล้วเขาไม่ค่ายแล้วไก่ยังขาดตลาดอยู่เลย แม่มืดแล้วเนี่ย มืดแล้วเนี่ย ถ้า ไอ้แดงไม่เอานะไม่แย่งตัวเล็กนะ ไม่รู้กลัวอะไรสินะ อ๋อก็ดูกไป ไม่เลี้ยงลูกอ้วนจำม่ำอยู่กันนะ กินข้าวลูกกินเร็ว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 แล้วเขาแย่ง กินข้าว กินข้าวเร็วเร็วเดี๋ยวแดงมันแย่งเอานะ เร็วเร็ว เอาไม่ดูละ กลัวอะไรล่ะ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว กินข้าวแดงกินข้าว วันรับเข้าแล้ว รับไวจังเลย